ขอบคุณค่ะ
โอ้แม่บอกขอบคุณครับแม่
C'est pareil.
เอ๊ะ
วันนี้มีสามหนุ่มมาขอข้าวกินค่ะ คุณพ่อทำลาซานญ่าให้เดี๋ยวไปดูว่าเราทำกันยังไงค่ะ พอดีว่าเมื่อเช้าเราทำของส่งลูกค้าแล้วซอสมันเหลือค่ะ แล้วก็คุณพ่อนึกยังไงไม่รู้มาทำซอสลาซานญ่าไว้ให้ซอสลาซานญ่านี่จะซอสอันเดียวกันกับสปาเกตตี้โบโลเนียเลยค่ะทุกคน ในนี้จะมีเนื้อบด มีซอสมะเขือเทศ มีเซนเลอรีหรือว่าต้นขึ้นช่าย มีแครอทแล้วก็หอมหัวใหญ่ ทุกอย่างจะหั่นเล็กๆค่ะทุกคนแล้วก็จะเอามาผัดอย่างนี้เลย เติมแค่เกลือกับพริกไทยแล้วก็พริกป่นหน่อยแล้วก็ใส่บาซิลิกของอิตาลีด้วยค่ะ เสร็จแล้วเราก็จะมาทำอย่างนี้เลย ซอสที่เห็นเหลืองๆแดงๆนี้เป็นซอสที่เหลือจากซอสเบชาเมลที่เราอบมะเขือเมื่อเช้านี้ค่ะ เราจะมาวางแผ่นพาสต้าที่เป็นแผ่นใหญ่ ๆ นะคะสำหรับทำลาซานญ่าวางแผ่นโรยซอสแล้วก็วางไส้อย่างนี้เลยค่ะ แล้วก็โรยชีสปาเมอร์ซัง แล้วก็จะทำอย่างนี้สองสามชั้นเลยค่ะทุกคน ใครไม่ชอบเนื้อบดจะทำเป็นหมูบดก็ได้ค่ะ ก็อย่างที่บอกว่าเป็นซอสอันเดียวกันเลยที่เราทำกับสปาเกตตี้โบโลเนีย พอทำครบ สาม ชั้นเราจะโรยหน้าด้วยชีสอีกทีนึง แล้วก็จะเอาเข้าเตาอบค่ะทุกคนที่ไฟ สองร้อย องศาประมาณ ยี่สิบ นาที นี่ค่ะหน้าตาเสร็จแล้วก็จะเป็นอย่างนี้เลย ถาดนี้เรากินได้ประมาณ สิบห้า จานค่ะทุกคน หนุ่มๆก็กินพนักงานก็กินค่ะ เดี๋ยวเอาไว้วันหน้าค่อยลงสูตรแบบละเอียดแล้วกันนะคะ
โอ้แม่บอกขอบคุณครับแม่
C'est pareil.
เอ๊ะ